นี่ครับชุดนี้ผลงานใหม่วันนี้ครับเก็บตกงานประกวดนะครับที่ ปากทางวัดไร่ขิงนี่นะครับ วันนี้จัดให้นะครับได้ประมาณนี้ไม่เยอะมากแต่ว่ามีทีเด็ดให้แน่นอนนี่ ครับโอ้โหพี่ นี่พี่พิมพ์หายากอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงปู่ภูนะครับ นี่ตัวจริงเลยนี่เดี๋ยวดูตัวเก๋ด้วยผมก็ได้ตัวเก๋มาด้วยนะซื้อมาไว้ดูนะครับ นี่ปะขนาดมันคนละไซส์เลยพิมพ์ความสวยงามคนละเรื่องเลยความเก่าก็คนละเรื่องเลยครับ นี่พิมพ์สมาธิห้าเหลี่ยมครับหลวงปู่ภู นี่ผู้ที่สนิทกับสมเด็จพุทธจารย์โตมากที่สุดมีมวลสารสมเด็จวัดระฆังมากที่สุดครับและเป็นพิมพ์หายากมากๆพิมพ์นี้ครับเล่นกันไล่ๆหมื่น นี่ตัวจริงนะพี่ๆเจอยากมากตัวจริงก็จะเจอนะครับ เจอเก๊น่าจะประมาณ1,000 องค์นะเจอแท้สักองค์นะ <laughs> ยากมากนี่อันนี้ก็เป็นสิวลีหลวงพ่อกวยหลังกระดานท่านจิกนะนี่เลี่ยมเลเซอร์อย่างดีเลยนี่เอานี่เลย ทีเด็ดครับวันนี้ห้ามพลาดนี่ทีเด็ดไล่ชิ้นแน่นอน นี่ปิดตาหลวงพ่อเดิมครับได้ขึ้นภาพไปดูโคตรสวยเลย ปิดตาหัวจรวดหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆนี่งาแกะนะครับแล้วสภาพคือมันแท้ดูง่ายอ่ะมันถึงยุคครับนี่พร้อมบัตรสมาคม1 ใบนะ นี่จะเป็นบัตรเหลืองนะครับแต่คือเดี๋ยว พระมันแท้ออกบัตรมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะได้บัตรเหลืองมาก่อนเป็นธรรมดานะนี่บัตรสมาคมนะหลวงพ่อเดิมนะครับตัวจริงเลยพี่ๆโคตรสวยเลย พระนี่ใช้แท้ได้สบายใจเลยครับพระแท้ ดูที่พระก็แท้ได้บัตรอีกต่างหากพี่ๆแบบนี้ต้องลุยเท่านั้นครับ นี่พ่อเดิมมันต้องพบปิดตาหัวจรวดพี่ใครกำลังหาปิดตาดีๆเด็ดๆสักองค์นั้นนี่เลยงาแกะหลวงพ่อเดิมครับ แล้วก็นี่ โอ้โหเบี้ยหลวงปู่เหรียญวัดบางละหงครับ1 ลูกอันนี้เป็นจีวรข้างในนะหายากนะครับ ใช่เจ้าของได้ในคนในพื้นที่มาเลยนะ เนี่ยเจ้าของได้ในพื้นที่มาเลยนะ นี่อันนี้ก็เหลือกระดาษมันจะมีกระดาษนะมันเหลือแค่นี้แหละ <laughs> ลูกนี้เหลือแค่นี้แหละ หาไม่ง่ายนะ ไปต่ออันนี้ก็ ปูอีอันนี้ปูเอียมโคนอนปูโตเซกอันนี้ปูนาคนละครังอันนี้หลวงพ่อกวยครับนี่ก้นจันหนึ่งนะหูให้ก้นจันหนึ่งหายากนะหลวงพ่อกวยที่เล่นไล่ชิ้นนะเดี๋ยวก่อนนี่หลวงพ่อกวยทั้งนั้นเลย นี่ เบี้ยแก้หลวงปู่เจือครับยุคต้นถึงยุคกลางนี่ยุคปลายมันจะไหม้กว่านี้ครับนี่ยุคต้นยุคกลางครับ นี่หาไม่ง่ายครับพี่
มันนานเกินไปนะ
เบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วครับ
ว่า กี่โมง
นี่ โอ้โหพี่นี่ตัวจริงครับแล้วผมบอกเลยว่าชิ้นนี้ผมชอบมากเพราะมันสวยถักแน่น ยิ่งยุคต้นจะแน่นมากนะครับรักจะเก่า
คน
อันนี้ยุคต้นต้นกลางๆเลยมา นี่ครับอยากได้เบี้ยแก้ยุคที่แบบทันตัวท่านยุคนิยมนิยมนี่เลยครับ แล้วก็มาทีเด็ด นี่ โอ้โหพี่เอ้ยนี่นะครับ นี่อยากรู้ว่าคืออะไรอันนี้เลี่ยมทองนะครับตามมาดูในไลฟ์ครับไลฟ์ตอน1 ทุ่มครับคืนนี้อยากรู้คืออะไรมาลุยในไลฟ์ครับหรือใครใจร้อนกระทั่งล่างไม้มาว่าคืออะไรนะพี่ทีเด็ดเลยเลี่ยมทองอย่างดีเจ้าของใช้อยู่นะครับเจ้าของใช้อ่ะ ใช้อันเนี้ยเก้ากึกเลยลองดูนะโอ้โหอยากให้ดูเนื้อมากเลยอยากให้ส่องดูนะครับ ถึงบอกต้องมาในไลฟ์ต้องมาส่องดูเนื้อนะ โอ้ทีเด็ดเลยพี่นี่เลี่ยมทองอย่างดีเดี๋ยวมาลุยกันในไลฟ์คืนนี้พัดแล้วไปแล้วไปเลยครับแน่นอนครับใครดูไลฟ์บ่อยรู้ดี อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อสวัยวัดปีดารามจานดูง่ายเลยนี่ อันนี้น่าจะเป็นกระดูกครับกระดูกแต่เป็นแบบแกะชิ้นใหญ่นะครับ ใช่อันนี้ปลายให้เป็นน้อยหนึ่งปากให้เป็นอาจจมูกให้เป็นน้อยหนึ่งแต่ก็ดีนะมันก็เห็นจมูกนะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ดูแบบเฟี้ยวดีนะครับพี่ๆอ่ะนี่ครับแต่ว่ามันได้จานไง หายากนะครับแบบนี้หาโคตรยากเลยแหละชิ้นใหญ่เนี่ยมันน้อยส่วนใหญ่เจอชิ้นเล็กๆนี่แกะกระดูกแกะนะครับ แล้วก็ย่อยๆครับอันนี้ใครทำห้าสิ่งมากลัวอยู่ผมลืมแล้วมีคนทักให้หาอยู่นี่ได้มาแล้วนะ ตัวเนี้ย เอาไม่แรงทักมาเลยครับลืมหาไม่เจอแล้วมันมีคนสั่งให้หาอยู่ นี่นะครับสิ่งปี21แล้วก็นี่เอาพ่อกวยบ้าง พ่อกวยก็มีทีเด็ดนะครับนี่เลยโอ้โห นี่โสธรครับนี่ก็มีคนหาสั่งให้หาเหมือนกันหาไม่เจอแล้วใครหาอยู่ทักมาอันนี้ทีเด็ดเลยเป็นทอดพิมพ์โสธรนะครับเนื้อดินยุคต้นนี่มันเนื้อดินผสมผงเลยนั้นแล้วอันนี้มีพลอยเด่นๆตรงหน้า1เม็ดครับ เป็นองค์แรกที่เจอและเชื่อว่าอาจจะเจอองค์เดียวเลยก็ได้ครับ ยากมาก เคยเจอแค่องค์เดียวเลยที่มีพลอยอยู่ตรงหน้าพอดีนะครับคือเขาจงใจใส่เลยใช่หลวงพ่อจงใจใส่เลยนะครับอาจจะได้พลอยมามีมวลสารน้อยนึงก็เลยใส่ไปเงี้ยใส่ไปตรงหน้าเลย หายากมากนี่สวยส่วนอีกองค์หนึ่งก็ทีเด็ดครับอันนี้เป็นพระสันนะครับหลวงพ่อกวยแต่เป็นลังปั๊มครับ อันนี้ปั๊มเดิมๆนะนี่ตัวจริงครับปั๊มตาวัดเนี่ยต้องบอกว่าเจอได้น้อยมากจะมีแค่ยุคหนึ่งนะครับคือพวกที่เป็นพิมพ์วัดเป็นพิมพ์พระสันพวกลายตรงพวกวัดโคนอนจะมีปั๊ม ใช่ปั๊มในปีประมาณพระสร้างปี2500แล้วพี่ใช่2500ถึงปี15นะครับตัวจริงหายากมากพี่มีปั๊มเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยแทบจะไม่เคยได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็ตะกรุดลูกปอนะครับนี่ นี่ครับ ดูง่ายอันนี้เป็นลูกอ้วนนะครับมีลงตำราเลยชัดเจนอันนี้ก็จะเป็นพระคุณพลยอดคุณพลแล้วก็กุมารทองนะครับนี่กุมารทองเลี่ยมเดิมนะครับ ตาเม็ดตาเล็กๆพิมพ์ใหญ่นิยมครับได้เลี่ยมสองสี เลี่ยมสองสีแล้วก็อันนี้ครับปุ้มหมุนเสกออกวัดสุทัศน์ครับพระกิ่งจอมเศรษฐีคำข้าว ได้ดำคือต้องบอกว่าค้าสีดำมาเจอยากมากนะครับน้อยมากนี่ได้คู่เลย เจอคู่พอดีนะครับคู่ดำข้าวดำพอดีเลย นี่ลงหนังสือนะสีขาวเนี่ยองค์2,000นะสีดำนี่แทบไม่มีลงเลย ใช่อยากได้อะไรแบงค์ไม่แรงครับลืมมาเจอนั้นในไลฟ์ครับคืนนี้โอ้โหนี่โอ้โหนี่แหละไฮไลท์เลย นี่ปิดตาพอเดิมจรวด ผู้นี่เล่นลายมือนะพี่ๆ ใช่ครับในเว็บมีจบไม่ต่ำกว่า ยังไม่เห็นยังข้างหลังเปิดอ่ะยัง30,000กว่าเลย ส่วนใหญ่เราเปิดเกิน50,000หมดพี่ๆผู้หายากมากตัวจริงอ่ะนี่ได้มาแล้วครับ ใช่มีเกให้ดูไล่ตัวเดี๋ยวเอามาให้ดูเพราะว่าศึกษาอย่างดีครับอ่ะนี่ อันนี้ทีเด็ดอีกหนึ่งชิ้นครับเข้ามาดูในไลฟ์เท่านั้นครับ ตามมาด่วน1 ทุ่มคืนนี้ครับใครเพิ่งดูคลิปแรกกดติดตามไปเลยวันนี้สวัสดีครับพี่ๆเจอกันครับ โอ้พอได้วันนี้